ไปฝั่งนู้น
ย้ายย้ายย้าย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่
ความจริงแล้วนะครับก็ตามกำหนดการจริงๆแล้วคือน้องจะใส่ปีกร้องหนึ่งเพลงนะครับแล้วค่อยเอาปีกออกแต่ดูแล้วลักษณะคงจะไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยวก็ดูคอจะเคลื่อนซะก่อน
ขอบคุณครับ ครับ
ก็เลยนะครับก็ขออนุญาตนำเอ่อนำปีกลงไปข้างล่างก่อนนะครับผม
ครับ
ลำพังตรงนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรแล้วแล้วขอบคุณจากหัวใจนะครับคนที่รักและท่านทุกคนที่ทำให้แบบนี้นะครับผม ที่ฉาบนะครับ
ได้ติ๊บยังวันนี้
ได้เลยได้ทิปยังลูก
ได้ติ๊บได้ติ๊บยัง
ได้เยอะไหม เยอะแล้วไปลง
ให้ ให้เขาอยู่ก่อนให้เฉิดฉายหน่อย
ก็เขาบอกทะลุเป้าแล้วได้พอ
ทะลุเป้าแล้วเหรอ
ทะลุเป้าหรือยัง
ทะลุแล้วเลยเหรอ ทะลุแล้วฉี่จะทะลุออกมาจากเป้าแล้ว
<laughs> มันใช้กางเกงในผ้าไม่ใช่กางเกงในไอ้กระดาษเหมือนในเซเว่น พอไหมลูกพอไหม แน่ พอไหมลูกลองพูดกับแม่ปลาดิ บอกแม่อังครับ พ่อตายครับ เห็นตาแป๋วๆของลูกไหมครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็สนุกกันนะครับกับบทเพลง
หมดตัวเลยนี่ ขอบคุณครับแม่
นี่แม่ปลาให้ลูก
นี่แม่เขาให้นี่นี่นี่แม่เขาให้
นี่
แม่เขาเมาด้วยเดินเอาไปดูตอนนี้ตอนเมาเนี่ย
วันนี้เขาอารมณ์ดีมากเลยอ่ะ
ตอนเมาเนี่ยเอาไปเลย เมาหมดกระเป๋านี่รู้ตัวนี่
จ้ะ กัปตันกัปตันลูก
นี่กับตันนี่อะไรอีก
แม่ กัปตันกัปตันแม่อังแม่อังแม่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 อังใจเย็น
เอามา
หลานมาแล้วหลานมาแล้ว จริงๆอ่ะแม่อังรักหลานแต่เกลียดพ่อไป
ครับขอบคุณนะครับ
โอเคเดี๋ยวเพลงยังมีอีกพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวก็จะให้สนุกกันไปเรื่อยๆ
ครับผมมาเลยฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รีดริงเรไรกล่อมนึกไทยกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริงกรุงที่คอควายบอกความให้บ้าน กลิ่นแก้มสาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแก่เพราะข้าแท้ของเรา ใครจะมาเป็น แฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดบาราหรือเปล่า น้องถ่ายรูปแม่ถ่ายรูปแม่ถ่ายรูปก่อนแม่เจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวข้าวจองกันได้ น้องจะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ลีดริงเรไรกล่อมรึกไทยกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกรีกกริงกรุงที่คอควายบอกว่าไม้บ้านนา กลิ่นแก้มสาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองป่า เพราะข้าแก่เพราะข้าแพ้ของเรา ขอบคุณครับ ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัว เปิดหลังครัวเขาจองกันได้ น้องจะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ